คนนี้พลาดไม่ได้ค่ะคนนี้ฮอตมากค่ะ
นี่ไง พอจากผู้หญิงปั๊บเลี้ยวกลับไปผู้ชายอีกแล้ว โอ้ชัดเจนมาก
น้องบอมธนิน
ครับผม สวัสดีครับ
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 เชิญชวนคุณผู้ชมเลยน้องบอม ไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว
โอเค ครับผมก็อยากจะให้ช่วยบริจาคกันนะครับผมง่ายๆก็โทรเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ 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 หก สี่ หก นะครับผมช่วยกันหนึ่งไม้หนึ่งมือหนึ่งบาทของท่านเนี่ยอาจจะมีค่ามากกว่าที่คุณคิดนะครับผมช่วยชีวิตคนนี่แหละสำคัญสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ได้มานี่ครับ ไม่อยากโชว์ครับ
อ๋อ ในมือน้องบอมเริ่มมีเป็นปึกแล้ว
ดีใจมากครับดีใจมากๆครับ
แต่ที่เป็นปึกกว่านี่คือกระดาษว่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
หวังว่าทั้งปึงเนี่ยจะหมดนะครับผมเพื่อทุกๆคนนะครับ ช่วยกันครับ
ครับ เวลาโทรเข้ามาน้องบอมต้องพูดขอบคุณยังไงบ้างอ้าวบอกเลย เดี๋ยวเผื่อโทรเข้ามาแล้วได้เจอเป็นน้องบอม
ถ้าติดผมนะ สวัสดีครับเอ่อผู้คนผู้สายสาธารณะคนนี้ชื่ออะไรครับผม แล้วก็ก็คงจะเสร็จปุ๊บผมก็จะบอกรักเขาครับ บอกว่าเป็นคนที่ดีมากๆเลยครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม